ไปอีกเรื่องนึงดีกว่าเป็นฝั่งออสการ์บ้างนะครับผม
ค่ะ เมื่อวานนี้เขาบอกว่าประกาศรางวัลออสการ์ดูเดือดมาก
โอ้โห ผมมาเข้าแท็กไปไม่มีแท็กพูดถึงเรื่องรางวัลอะไรเท่าไหร่
อ่า
เป็นช็อตนี้ครับวิล สมิธครับผม เขาอยู่ดีๆเดินขึ้นไปเลยระหว่างที่คริส ร็อกเนี่ยกำลังพูดอยู่แล้วพูดถึงภรรยาของวิล สมิธไง แล้วก็คือเวลาฟังเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีการแบบบูลลี่นิดๆเรื่องของทรงผมเรื่องของอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเขาก็เดินขึ้นมาเลย
คือเอาง่ายๆเลยนะ
ตบหน้าเลยเนี่ย
คริส ร็อกเอาไปล้อเมียเขาเรื่องการโกนหัว
ใช่
ซึ่งมันไม่ใช่มุกที่ควรจะเล่น
คือเหมือน
เพราะว่าภรรยาของวิล สมิธเนี่ยเขาป่วยเขาไม่สบายเขาเลยต้องโกนหัว
คือแซว
พอคราวนี้พออยู่บนเวทีเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าไปเอาเรื่องของภรรยาของวิล สมิธมาพูดเป็นมุกโจ๊กนั่นคือการบูลลี่คนป่วย
คือเหมือนแซวประมาณว่าเนี่ย แฟนภรรยาของวิล สมิธเนี่ยเตรียมเล่นหนังเรื่อง G.I. Jane ซึ่งตัวเอกในเรื่องอ่ะคือหัวโล้นไง
ค่ะ หัวโกนหัว
แล้วหน้าของภรรยาวิล สมิธตอนนั้นอ่ะ คือคุณเจด้าเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยดีนะคือเห็นสีหน้าอาการเลยว่าไม่ค่อยโอเคแล้วสักพักหนึ่งวิล
ค่ะ
สมิธก็เดินขึ้นไปเลยตอนแรกเราก็คิดว่าเอ้ยจะขึ้นไปพูดอะไรหรือจะไปแบบอะไรปรากฏเดินไปฟาดเข้าให้เลย
เอาดีๆนะ
หันหน้าหันนะเรียกว่าตบหน้าหันนะ
บางคนอาจจะบอกว่าใช้ความรุนแรงทำไมแต่นี่ขอตบมือให้วิล สมิธนะ เพราะอะไรรู้ปะ
ทำไมฮะ
ในสังคมมันมีคนแบบนี้เยอะมากเราไม่เคยมีใครทำอะไรได้ เชื่อไหมว่า ไปพูดได้ยังไง โอ้
แล้วก็มีการตะโกนด่าด้วยเหรอ
คือวิล สมิธอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ <laughs> ลืม
ก่อนที่วิล สมิธจะขึ้นไปเขามีตะโกนด่าเหรอ
เขามีตะโกนด่าว่า <laughs> อ๋อลืมอันนี้ประโยคเด็ดเลยนะครับผมเขาบอกว่า keep my wife name out of your fucking mouth แปลง่ายๆก็คือ ขอโทษนะครับอย่าเสือกพูดถึงชื่อเมียกู
เอาจริงๆป่ะ จริงๆแล้วคริส ร็อกเป็นตลกที่ดังมากในฮอลลีวูด
<laughs> ครับ
เป็นดาราที่มีงานเยอะมาก แต่ตลกอ่ะเข้าใจคำตลกป่ะตลกต้องรู้ด้วยว่ามุกนี้เล่นได้มุกนี้เล่นไม่ได้ มุกนี้ไม่ควรเล่นมันคือบูลลี่
แต่แบบภาพที่โดนตบอ่ะยังหันแบบเหมือนตบแล้วยังยิ้มค้างอยู่เลยอ่ะ <laughs> นึกออก
คือคนดูเป็นล้านอ่ะคนดูหลายล้านนะจ๊ะออสการ์เนี่ย
นะครับคนก็ส่วนใหญ่อ่ะ คนก็แบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งที่เข้าข้างวิล สมิธก็เยอะเหมือนกันว่าแบบ
ค่ะ
สมควรแล้วที่โดนอะไรเงี้ย
เราขอยืนอยู่ข้างวิล สมิธแล้วกันเพราะว่าอาการป่วยเอาง่ายๆเลยนะถ้าเราเป็นมะเร็งแล้วโกนหัวแล้วมีคนเราบอกว่าดูสิภรรยาเธอดูตลกดูเหมือนแบบตัวตลกละครเรื่องนี้อะไรเงี้ย ไม่โอเคนะ
ก็เป็นสิ่งไม่ถูกต้องแต่ว่าผมว่าที่วิล สมิธไปตบก็
มันก็แรง
รุนแรงไปหน่อยเพราะว่ามันเราก็ไม่ควรใช้ความรุนแรงแบบนี้อ่ะ
ตบเนี่ย อันเนี้ย ไม่ใช่เด่นจันนะเด่นจันนี่คือตบกลางสี่แยกอันนี้คือตบหน้ากลางเวทีที่มีการประกาศรางวัลแล้วคนดูนับล้านคนนะคะ
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยสีหน้าไม่โอเคเลยอ่ะ ภรรยาของวิล สมิธอ่ะ
หรอ
คือตอนนี้เป็นไวรัลไปทั่วโลกเลยอ่ะคนเอาไปตัดคลิป ใครไม่ชอบใครก็เอาหน้าคนนั้นไปแทนของคริส ร็อกแล้วก็ให้วิล สมิธตบอ่ะ <laughs> เนี่ยนะฮะ
แล้วเขาก็ยังพูดต่อได้ปกติมากเลยนะ
พูดต่อเขาก็แก้เขินอะไรของเขาไปนะครับผมก็เหมือนประมาณว่าแบบนี่คือเป็นค่ำคืนที่น่าจดจำที่สุดอะไรประมาณนี้ <laughs> แก้เขินตัวเองไป
คือดูเลยรู้เลยว่าเมียเขาว่าภาคภูมิใจในสามีนะ อย่างน้อยเขาได้ทำ
นี่ mouth นี่
เห็นไหม
<laughs> ได้แค่อันสุดท้าย ใช่แล้วหลังจากนั้นนะวิล สมิธก็ขึ้นไปรับรางวัลต่อเพราะเขาได้รับรางวัลนักแสดงชายเหมือนกันนักแสดงนำแล้วเขาก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วเขาบอกว่ามันเป็นความจำเป็นที่ผมต้องปกป้องครอบครัวของผม
อ๋อ จริงๆครอบครัวใครๆก็รักไหมล่ะ ทำแบบนี้ก็สมควรโดนแล้วแหละคุณผู้ชม
ครับผม นะฮะ
จริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ยมีอยู่หลายครั้งหลายครานะที่แบบมีการบูลลี่
ครับ
หรือว่ามองว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟในสังคม ไม่ควรนำออกมาพูดเป็นเรื่องประโยคตลกขบขัน
ไม่แล้วเขาพูดเขารณรงค์กันเยอะแยะไปหมดเลยนะขนาดในเวทีออสการ์ระดับโลกก็ยังมีอยู่เนาะ
เพราะว่ามัน จริง แล้วมาล้อแบบนี้เป็นฉันฉันก็ไม่ปล่อยนะแต่ก็คงไม่เอาพูดตรงนะถ้าเป็นฉันฉันคงไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปตบหน้าเขาอาจจะแบบอาจจะพูดเฉยๆ
คนไทยอ่ะไม่กล้าทำอะไรเงี้ยแต่ฝรั่งเขาเอาเลยไง
ฝรั่งเขาจริงจังไงพูดมาใช่ไหมสอยเลยนั่นสอยฟันร่วงสองซี่ นะฮะแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าคริส ร็อกก็เก่งที่ดำเนินรายการต่อไปได้บางคนเหวอลงจากเวทีนะแต่นี่ไม่เหวอนะจ๊ะ
ก็เหวอแหละแต่แบบต้องทำหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็ยังต้อง
นี่เป็นค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ของวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ฉันโดนตบหน้ากลางสี่แยก
เผ็ดมันส์บันเทิง